วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ LuangPuThuat กันครับ หนึ่งในพระเกจิอาจารย์ที่คนไทยเคารพนับถือมากที่สุดองค์หนึ่งเลยก็ว่าได้ ซึ่งตำนานของท่านเนี่ยยืนหยัดข้ามกาลเวลามานานกว่า 400 ปีแล้วครับ
ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากความเชื่ออันทรงพลัง ประโยคนี้แหละครับ นี่ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆนะครับ แต่สำหรับผู้ศรัทธาแล้วมันคือคำมั่นสัญญาของการปกป้องคุ้มครอง ที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมไทยเรามาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดเลย เอาละครับ แล้วใครกันแน่คือบุคคลที่อยู่เบื้องหลังตำนานอันน่าทึ่งนี้ ท่านมีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์นะครับ รู้จักกันในชื่อสมเด็จเจ้าประโคะ แต่เรื่องราวชีวิตของท่านเนี่ยมันถูกเล่าขานผสมผสานเข้ากับตำนานปาฏิหาริย์ต่างๆ จนเรียกได้ว่าแทบจะแยกออกจากกันไม่ได้แล้วล่ะครับ
ความเชื่อในพุทธคุณของท่านเนี่ยมันแรงมากๆนะครับ ขนาดที่ว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยในยุคปัจจุบัน คนที่เห็นเหตุการณ์ความเป็นความตายอยู่ทุกวันเนี่ยเขายังสังเกตเห็นเรื่องน่าทึ่งเลยว่า คนที่รอดชีวิตจากอุบัติเหตุร้ายแรงมาได้ ส่วนใหญ่มักจะแขวนพระเครื่องของท่านอยู่กับตัวเสมอ